สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ป สอง นะคะ วันนี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ความยาวนั่นเองนะคะสำหรับในวันนี้เราจะเรียนในหัวข้อการวัดความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตร ซึ่งจะทำแบบฝึกหัดในหน้า ห้าสิบสี่ ถึงหน้า ห้าสิบแปด นั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนเปิดมา มาในหน้า ห้าสิบสี่ นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การวัดความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตร เติม คำตอบในช่องว่างนั่นเองนะคะ ซึ่งคุณครูได้ เขียนตัวอย่างคำตอบลงไปในแล้วลงไปแล้วนะคะ ก็คือจะมีจากรูปภาพ แล้วก็คำถามคือสิ่งที่วัดความยาวได้แก่อะไร สิ่งที่วัดความยาวได้แก่เข็มขัด นะคะ ส่วนสิ่งที่วัดความสูงได้แก่ตู้เย็นเราจะใช้ในการวัดความสูงนั่นเอง ข้อสังเกตง่ายๆนะคะนักเรียน ความยาวเราจะวัดได้ในแนวนอน ส่วนความสูง วัดได้ในแนวตั้งนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะหน้า ห้าสิบห้า หน้า ห้าสิบห้า นี้มี รูปเครื่องมือนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวและความสูงนั่นเอง มีทั้งไม้เมตร ไม้บรรทัด สายวัดตัว สายวัดชนิดตลับ คำถามบอกว่าเลือกเครื่องมือที่ใช้วัดให้เหมาะสมกับสิ่งที่ต้องการวัด คุณครูในที่นี้คุณครูยกตัวอย่างมาสามหัวข้อนะคะ ซึ่งทั้งหมดมีทั้งหมด สิบสอง ข้อนั่นเอง อย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนี่ยถามว่าความยาวของใบไม้เราควรจะใช้อะไรวัดดี ความยาวของใบไม้เป็นความยาวที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ดังนั้นเราสามารถใช้ไม้บรรทัดในการวัดนะคะ ตัวอย่างที่สองในหัวข้อที่ห้าความสูงของประตูห้องเราจะใช้สายวัดชนิดตลับ นะคะ ตลับในการวัดนั่นเอง และตัวอย่างสุดท้ายคือหัวข้อที่สิบเอ็ดความยาวรอบอก ความยาวรอบอกก็คือตัวเรานะคะ เราก็จะใช้สายวัดตัวเป็นเครื่องมือในการวัดนั่นเองค่ะ ต่อมาเปิดไปหน้า ห้าสิบหก นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ รูปสิ่งของที่กำหนดมีความยาวเท่าไหร่ ซึ่งเป็นมีเครื่องมือในการวัดก็คือไม้บรรทัดมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ ดังนั้น รูปภาพมีทั้งหมด สิบ รูปภาพ นักเรียนสังเกตตรงเส้นปะนะคะ เส้นปะ วัด เราจะสังเกตเห็นค่าการวัดได้อย่างไรก็คือสังเกตจากเส้นปะ ทางซ้ายมือสุด ไปจนถึงความยาว สุดของ สิ่งของนั่นเอง อย่างเช่นข้อหนึ่งเนี่ยค่ะ เป็นรูปของปากกา ตรงด้ามปากกา ตรงหัวเส้น ปลายทางด้านซ้ายจะหลดมาทางเส้นปะด้านขวา นักเรียนก็ดูว่าความยาวมันเท่าไหร่นะคะ ซ้ายสุดนี้ก็คือ เริ่มที่ศูนย์เซนติเมตร ไล่ลงมาจนถึงปลายปากกาทางด้านขวามือ ก็คืออยู่ที่แปดเซนติเมตรนั่นเอง ดังนั้นข้อหนึ่งรูปปากกามีความยาวแปดเซนติเมตร ซม ซมย่อมาจากเซนติเมตรนะคะ เปิดไปหน้าห้าสิบเจ็ด หน้าห้าสิบเจ็ดในหัวข้อที่สอง ใช้ไม้บรรทัดวัดความยาวหรือความสูงของสิ่งที่กำหนดเป็นเซนติเมตร และเขียนคำตอบในที่นี้ก็คือให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดของนักเรียนที่ มีอยู่กับตัวนักเรียนนะคะ วัดความยาวของสิ่งของต่อไปนี้ ความยาวและความสูง โดยเราจะวัดจากตรงไหน วัดจากเส้นปะนะคะ ปลายเส้นปะทางด้านซ้ายสุดของ สิ่งของแล้ว วัดไปจนถึงเส้นปะ ปลายสุดของสิ่งของนั่นเองนะคะ ซึ่งอย่างเช่นข้อหนึ่งเนี่ย ข้อหนึ่งตะปูนะคะ ตะปูคุณครูวัดได้ห้าเซนติเมตร นักเรียนก็ตอบแบบนี้ ส่วนสิ่งของชนิดอื่นก็ไม่ยากนะคะ วัดจาก เส้นปะมาหาเส้นปะหนึ่งมายังอีกเส้นปะหนึ่งนั่นเอง ก็เป็นคำตอบนะคะ ต่อมาหน้าสุดท้ายค่ะของวันนี้ก็คือหน้าห้าสิบแปด หน้าห้าสิบแปดนะคะ ในหัวข้อที่หนึ่งเติมหน่วยความยาวเป็นเซนติเมตรหรือเมตรให้เหมาะสมกับสิ่งที่ต้องการวัด มีด้วยกันสี่หัวข้อนะคะ อย่างเช่นคุณครูยกตัวอย่างในหัวข้อที่หนึ่งความสูงของตู้เย็น ความสูงของตู้เย็น คุณครูจะใช้หน่วยเป็นเมตรนะคะ หน่วยเป็นเมตรในการ วัดนั่นเอง ส่วน ข้ออื่นนักเรียนก็ลองสังเกตดูแล้วก็เลือกใช้หน่วยความยาวว่าเป็นเซนติเมตรหรือเป็นเมตรให้เหมาะสมกับสิ่งของเหล่านั้นนะคะ ต่อมาในหัวข้อที่สองวัดความยาวหรือความสูงของสิ่งที่กำหนด อ่าความยาวหรือความสูงของสิ่งที่กำหนด เช่นข้อหนึ่งเนี่ยความสูงของตู้เย็นครูใช้วิธีการวัดความสูงนะคะ ก็ตอบเป็นความสูง หรือถ้า อ่า ความยาวของขอบ กระดานด้านล่าง ขอบกระดานด้านล่างก็ใช้คำตอบว่าเป็นความยาวนั่นเองนะคะสังเกตง่ายๆก็คือการวัดความยาวเราสามารถวัดได้ในแนวนอนส่วนการวัดความสูงเราวัดได้ในแนวตั้งนั่นเองอันนี้เป็นข้อสังเกตนะคะสำหรับการทำแบบฝึกหัดวันนี้นั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับวันนี้ไม่ยากเลยนะคะเกี่ยวกับความยาวการวัดหน่วยเป็นเซนติเมตรและหน่วยเมตรนั่นเองดังนั้นขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดกันนะคะสวัสดีค่ะ